สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนนะครับ ต่อนะครับ สอนวิธีต่อเครื่องเล่นนะครับ จอ Android ของ Worldtech นะครับ จอ เก้า นิ้วครับนี่ครับ วี ที เก้า นะครับ คือสายไฟเนี่ย ใครดูคลิปนี้จบนะครับ สามารถต่อสายเครื่องเล่น Android นะครับ ได้ คือเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ว่าได้ เพราะว่าโค้ดสายไฟเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมารีวิวเนี่ย ก็จะเป็นตัวจอ เก้า นิ้วของ Worldtech นะครับ Worldtech เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ จอ Android เนี่ย หนึ่งก็คือจอ เจ็ด นิ้ว สอง ก็คือ เก้า นิ้ว แล้วก็ สาม ก็คือนะครับ วี ที สิบจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ส่วนวันนี้ผมสั่งมานะครับ ก็คือเป็นตัว Android นะครับ เก้าจุดศูนย์ จอ เก้า นิ้วนะครับ มันสามารถ เล่นนะครับ ไฟล์ได้ เล่น YouTube ได้นะครับ เป็นเหมือนมือถือเครื่องนึงเลยนะครับ อยู่ในรถยนต์ของเรา โดยที่ไม่ต้องซื้อแผ่น ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ อันนี้แกะกล่องมาเลยครับ แกะกล่องให้ดูเลย วันนี้เราใช้กล้องนะครับ GoPro แปด นะครับ ในการถ่ายนะครับ ไม่รู้ว่าภาพจะได้หรือเปล่าเนาะ เพราะปกติผมจะใช้มือถือส่วนตัวผมนะครับ เป็นตัวถ่าย อันนี้มีคู่มือมาให้นะครับ เขาก็จะมีคู่มือมาให้ มีวิธีการ เคลมสินค้านะครับต่างๆ อยู่ในคู่มือนี้นะครับ แกะออกมาก็จะมาเจอ หน้าจอนะครับ นี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย จอ เก้า นิ้วนะครับนี่ <coughs> จอ เก้า นิ้ว อันนี้เป็น เนี่ยครับ จอ เก้า นิ้ว มีฟิล์มติดมาด้วยนะครับ เป็นจอกระจกนะครับ เป็นจอกระจก นี่ ด้านหลังก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ เหมือนคล้ายๆกับจอ เอ่อ เจ็ดนิ้วเลยนะครับ ในการเสียบสายไฟ ข้างหลังก็จะเขียนว่าครับ เอ ไอ นะครับ ระบบ เอ ไอ เนาะ นี่ โอเค เดี๋ยววิธีการเสียบสายเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ หลังคลิปเนาะ อันนี้ก็จะมีสายไฟแถมมาให้นะครับ เหมือนเดิมเลย ก็คือชุดสายไฟนะครับ ของเขาเลย Worldtech เนี่ยผมชอบนะครับ ชอบ ผม อันนี้ผมไม่ได้เชียร์ คือไม่ได้มีค่าสปอนเซอร์เลยนะครับ ผมเชียร์ก็คือว่าหนึ่งนะครับ ของ Worldtech เนี่ย หนึ่งเลย มีปัญหาเคลมได้นะครับ สามารถ ส่งเคลมบริษัทได้เลย คือถ้าคุณซื้อใน อินเทอร์เน็ตเนาะ Shopee Lazada นะครับ สามารถเอาใบคำสั่งซื้อนะครับ ส่งเคลมได้เลย เขารับประกันให้หนึ่งปีนะครับ คือภายใน สิบห้า วันเนี่ย ถ้ามีปัญหาเนี่ย อาจจะได้เครื่องใหม่เลยนะครับ อันนี้มีชุดสายไฟมาให้นะครับ แล้วเรามาแกะกันเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ <laughs> บอกก่อน แกะก่อนลูกค้า เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้านัดลูกค้ามาติดอยู่สองเจ้านะครับ ก็จะเป็นจอเป็นมิซูนะครับ มิซูบิชิไททันนะครับ ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวท็อป เจ้านั้นเขาติดตัวจอตัวท็อปเลยนะครับ ไม่รู้จะทันรีวิวหรือเปล่าเนาะ คืนนี้ผมว่าจะรีวิวสอง สองตัวเลย อันนี้ติดไททันตัวเก่านะครับ ตัว สองพันสิบห้า นะครับ ส่วนหน้ากากก็คือใครคิดว่าซื้อจอมาแล้วเนี่ยใส่กับรถรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้ไหมนะครับ คือจอตัวเนี้ยมันสามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นเลย ขอแค่เราสั่งซื้อหน้ากากมาให้มันถูกกับรถรุ่นของรถของเราก็พอนะครับ อันนี้เขาก็จะแถมมาให้ก็คือเป็นสายเสาอากาศ จี พี เอส นะครับ นี่เป็น จี พี เอส เลยนะครับ มีมาให้ คือของ Vertex เนี่ยผมเท่าที่ผมเล่นดูเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยเท่าๆกับของ โนโลโก้หรือว่าของยี่ห้อแบบ เอ่อ ไม่ดังเท่าไหร่นะครับ หรือว่าของจีนเนี่ยราคาไม่ต่างกันมากครับ ต่างกัน สองสามร้อย นะครับ เทียบกับการประกันเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ เลือกของ Vertex ดีกว่านะครับ นี่ครับชุดสายไฟของเขาจะมีให้ ส่วนใครที่ไม่ ชำนาญในการต่อสายไฟนะครับ เราก็เวลาเราซื้อหน้ากากเนี่ย เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็มีหน้ากากของ All New D-Max ครับ ตัวนี้ตัว All New D-Max เก้า นิ้วนะครับ เวลาเราซื้อหน้ากากมาเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้มาให้ เวลาเราสั่งซื้อหน้ากากเราก็บอกเขาว่า รถของเราเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวไหนแล้วก็ถ่ายให้ชัวร์ๆนะถ่ายตรงเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นเดิมให้เขาดู แล้วเขาก็จะส่งหน้ากากยิงมาให้ อันนี้เป็นของ All New D-Max นะครับ ตัว สองพันสิบสอง นะครับ นี่แล้วก็เอามาใส่ มันก็พอดีเป๊ะเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ใส่ได้สวย คือพอดีเลยนะครับ ค่อนข้างจะพอดีเลย ผมแกะให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็พอดีเลย ถามว่า เอ่อ ใส่รุ่นนั้นนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมมาลองให้นะครับ อันนี้สำหรับ All New D-Max นะครับ ผ่านไปเนาะ หน้ากากเขาถามซื้อปลั๊กตรงรุ่นมาด้วยก็ได้ครับ เอามาถึงก็คือเสียบปลั๊กเข้าได้เลย เดี๋ยวผมเอามาให้อีกยี่ห้อหนึ่ง สองยี่ห้อนะครับ ให้ดู ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากเครื่องเล่นจอ เอ่อ มิตซู หรือว่าปาเจโร่นะครับ ตัวเก่านะครับ ตัว เอ่อ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะถึง สองพันสิบแปด ด้วยซ้ำเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่ารุ่นไหน แต่อันนี้ของไททันนะครับนี่ หน้ากากไททันเลยนะครับ นี่ อันนี้เราก็ซื้อหน้ากากมานะครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะไฟ แล้วก็เอา เอ่อ เนี่ยครับ หน้าจอของเราเนี่ย เก้านิ้วเนี่ย ใส่เข้าไป มันก็จะพอดีครับ เป๊ะเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย เนี่ยครับ สวย นะครับ อันนี้ เนี่ยครับ คือมันใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่ได้รถทุกรุ่นเลย ขอแค่ว่าเราซื้อหน้าจอมานะครับ เราสั่งเก้านิ้วมา เราต้องสั่งหน้ากากตัวเก้านิ้วมานะครับ เวลาเราสั่งหน้าจอสิบนิ้วมา เราก็ต้องสั่งหน้ากากเป็นสิบนิ้วมาด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ผ่านไปเนาะสองรุ่น เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกรุ่นนึง อันนี้หน้ากากที่ลูกค้านัดจะมาติดพรุ่งนี้เป็นไททันนะครับ ตัวเก่า แกะออกมา ด้านหลังก็คือมันจะมีเวลาซื้อหน้ากากมาเนี่ย เขาก็จะแถมน็อตมาให้นะครับ แถมน็อตไขควงแฉกมาให้ เนี่ยครับ เป็นน็อตสี่ตัวเนาะ ยึดตรงไหนเหรอครับ ยึดตรงนี้ครับ นี่ปึ๊ด แล้วก็เอียงหน้าจอมา มันก็จะมีรูน็อต น็อตอยู่สี่รูนะ สี่ห้ารูนี่แหละ อยู่นะครับ ข้างๆจอนะครับ จะมีรูน็อตมาให้อยู่ เนี่ยครับ รูนี้ นี่ สี่ตัวนะครับ ซ้ายขวาข้างละสองนะครับ แค่นี้เอง <coughs> ส่วนมากก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ ไม่มีอะไรยากนะครับ ในหน้าจอเนาะ เดี๋ยวหน้ากากผ่านไปละ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ จะเป็นหน้ากากของ เอ่อ มิตซู ไททันนะครับ ตัวนี้ จะเป็นไททันตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็น Air Auto นะครับ Air Digital นะครับ นี่ เป็นคล้ายๆกับ Pajero เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง ครับ ตัวนี้นะครับ นี่ เราก็เอาหน้า เอาหน้ากากมานะครับ แล้วเราก็เอาหน้าจอที่เราซื้อมาเนี่ย ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ คือมันใส่ได้หมด ขอให้เป็นเก้านิ้วเนี่ย หน้ากากก็เก้านิ้ว เอาใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ พอดี เป๊ะ เนี่ยครับ นี่นะฮะ เวลาอยู่หน้ารถเราก็อย่างนี้เลย สวยนะครับ สวยมากเลย นี่ครับ ถามว่าหน้ากากราคาแพงไหมก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ พันกว่าบาท เอาของเกรดดีๆหน่อยครับ มันก็จะเข้ากับรถสวยๆของเราเนาะ นี่ครับ นี่ เวลาเราก็คือเวลาเราเปลี่ยนเครื่องเล่นเราก็ถอดหน้ากากอันเก่าออกนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปใส่ได้เลย เพราะว่ามันจะมาเป็นจอตรงรุ่นก็คือจอเก้านิ้วนะครับ ตัวนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสายกัน แล้วผมจะสอน ว่ามันต่อยังไงนะครับ ส่วน หน้ากากผ่านไปเนาะ แค่นี้เอง มีแค่ยึดน็อตสี่ตัวครับ มันก็เป็น รถรุ่นนั้นแล้ว ส่วนเครื่องเล่นนะ เอาไปใส่คันไหนก็ได้ ใส่ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ โอเค วิธีการต่อเครื่องเล่น มาดูที่สายไฟก่อนนะครับ สายไฟก็จะมี นะครับทั้งหมดกี่ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เจ็ดกับสาย จี พี เอส นะครับ ส่วน สายพวกนี้เอาสายไฟก่อนนะครับ สายไฟก็จะมีชุดนะครับ เนี่ยหลายๆสีนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สีดำ สีดำก็คือ สายกราวนะครับ สายกราว ส่วนสีเหลือง สีเหลืองก็คือไฟตรงจากแบตเตอรี่นะครับ ไฟตรงจากแบตเตอรี่ สีแดงก็คือไฟผ่านสวิตช์นะครับ คือเอาตรงๆเลยถ้าถ้า เราไม่ชำนาญในเรื่องต่อสายไฟนะครับ เราซื้อหน้ากากเนี่ย เราสั่งซื้อปลั๊กตรงรุ่นเดี๋ยวนี้ไม่แพงครับ สองสามร้อยครับ ปลั๊กตรงรุ่น แล้วก็มันจะมีปลั๊กตรงรุ่นเลย ก็คือ เอามาเนี่ย มันก็จะเสียบกับปลั๊กเดิมของเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบกับเครื่องเล่นนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีเป็น ตัวเมียไว้ให้ นะครับ เอาไปสลับกับเสียบกับปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ คือง่ายมากเลยนะครับ ง่ายมากเลย เราเวลามาถึงเราก็เสียบแค่นี้ง่ายๆเลย แล้วก็ไปเสียบฝั่งนี้มันก็จะไม่ต้องมาต่อสายอย่างนี้นะครับ ก็คือเอาไปต่อกับไอ้ปลั๊กตรงรุ่นของมันเลย ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง นี่ โอ้โห เสียบแน่นมากเลย นี่ครับ อันนี้คือชุดปลั๊กไฟเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดสาย สัญญาณภาพนะครับ สายสัญญาณภาพ มี aux in นะครับ aux in aux out นะครับ มีตัวนี้เป็นไมค์นะครับ มีไมค์ด้วยนะครับ นี่ ไมค์ in นะครับ อันนี้ amp con ก็คือ สายรีโมทนะครับ amp con ส่วนตัวนี้ก็คือ line out sub นะครับ subwoofer นะครับ มี video out นะครับ สายตัวนี้ ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กนี้ได้เลย นี่ครับ เสียบปึ๊บเข้าไป ส่วนตัวนี้ก็เสียบฝั่งนี้ อันนี้เป็นสายนะครับ นี่สายเบรก สายเบรกเนี่ยต้องเอาไปต่อกับไอ้ ถ้าเวลาเราขับรถนะครับ เบรกเนี่ย ถ้าอยากให้มันดูภาพได้ เราต้องเอาไปต่อกับสายกาวตรงนี้นะครับ เนี่ยคำว่าเบรกนะครับ ตัวนี้ นี่ ต่อต่อจ้ำกับสายกาวอย่างนี้เลยนะครับ จ้ำอย่างนี้เลย ไม่งั้นมันจะดูภาพไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ต่อเนี่ย เดี๋ยวนี้จอมันจะมีระบบปิดอยู่นะครับ ระบบปิดหน้าจอในเครื่องเลย ก็คือปิดระบบเบรกมือนะครับ มันก็จะดูได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่ออะไรก็ได้ นะครับ อันนี้ถัดมาก็จะเป็น เนี่ย แคมนะครับ แคมมันจะเขียนว่าแคม แคมก็คือกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนั่นเอง เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดไทเอ่อ อาร์ ซี เอ นะครับ อาร์ ซี เอ ก็คือเอาไว้ต่อกับ สัญญาณไฟยังปีนะครับ เครื่องเสียงนะครับ อันนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ สองเส้นนะครับ ตัวนี้ก็เสียบนี่ได้เลย นี่ แล้วก็สาย ยู เอส บี เหมือนกันนะครับ เสียบนี่ได้เลย ปั๊บ นี่ครับ หมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูนะครับว่าหลังจากต่อใช้งานแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราแป๊บนึง ต่อไปก็จะเป็น จี พี เอส นะครับ จี พี เอส เนี่ยต่อตรงนี้ครับ ดึงจุกขิงแดงนี่ออกนะครับ มันก็จะมีที่ขันให้ขันอยู่ แล้วก็เอา เอ่อ เนี่ยเสา จี พี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ มาขันใส่ตัวนี้ได้ นี่ครับ นี่ ส่วน เอ เอ็น ที ก็จะเป็นแอนตินานะครับ นี่ เอาสายอากาศวิทยุนะครับ มาเสียบเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้เอง จอสวยมากเลยนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ผมต่อสายไฟเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นหน้าจอยังไงนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กแป๊บนึงก่อนนะ นี่ ตอนนี้ผมใช้เป็น switching นะครับ สิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับ ต่อ ต่อแค่สายสีดำนะครับ สีดำก็เป็นกาวเนาะ สี เหลืองแดงก็เป็นไฟบวกนะครับ ก็คืออันนี้ไม่ต้องผ่านสวิตช์ก็คือผมเอาสีแดงนะจ้ำตรงไปเลยนะครับ ให้มันติดนะครับ อันนี้ test ให้ดูก่อนนะครับ ส่วนสายลำโพงก็จะมีนะครับ นี่ทั้งหมดกี่เส้นเนี่ย แปดเส้นนะครับ สายลำโพง สายลำโพงก็จะมีคู่เขียว คู่ขาว คู่เทา แล้วก็คู่สีม่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอก่อนนะครับ นี่ อันนี้หน้าจอของมันนะครับ ประมาณนี้ ถามว่าเล่นอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อันนี้หน้าหน้าหลักของมันเลย เดี๋ยวเรามามี หมวดตั้งค่ามาให้ นี่ครับ ตั้งค่าเล่นเสียงนะครับ อี คิว นะครับ ได้หลายอย่างมากเลยนะครับ นี่ มีมาให้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโหมดขับรถ นี่ครับ เห็นไหมระบบเบรก ระบบเบรกก็ off ไปเลยครับ กด off ไปเลยครับ off ก็คือ เวลาเราขับรถเนี่ย ให้มันสามารถดู หน้าจอได้นะครับ ดูหน้าจอได้ ตั้งค่าการนำทางนะครับ นี่ เรามาดู YouTube ก่อนนะครับ ดูได้ไหม เข้า YouTube Google นะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่ นี่ครับ เข้า YouTube ผ่าน Google Chrome ก็ได้นะครับ นี่ ดูได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปเข้า Google เอ่อ เดี๋ยวเราไปเข้า YouTube นะครับ ของแอปมันเลยเนาะ เอ่อ เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไป ฟึบ YouTube แอป YouTube เลยนะครับ ตัวนี้ คือเครื่องตัวนี้มันสามารถปล่อย hotspot จากมือถือเรานะครับ ให้มันเล่นได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า อันนี้มาแล้ว เห็นไหมครับ นี่ อืม ดูได้หมดนะครับ คือสบายๆครับ ทุกวันเนี้ยเราผมว่านะ เล่นจอ Android เนี่ยมันจะดีกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องพกแผ่น ไม่ต้องไปหาแฟลชไดรฟ์ ไม่ต้องไปโหลดเพลงอะไรครับ เราก็ฟังออนไลน์ไปเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลองดูช่องผมบ้าง ผมฝากกดติดตามช่องร้านผมหน่อยนะครับ คือช่องผมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวนะ Sor Electronic นะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ นี่ คลิปผมหลักๆเลย เนี่ยครับ ให้เข้าไปช่องตัวนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับของผมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ จะมีหนึ่ง สอง นะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทั้งหมดห้าช่องนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็น อันนี้ก็เป็นช่องแอมจิ๋วนะครับ เกี่ยวกับแอมจิ๋ว แอมมอเตอร์ไซค์ต่างๆ อันนี้ก็เป็นช่อง เอ่อ เที่ยวนะครับต่างๆ อันนี้ก็เป็น พี ที Modify ก็เกี่ยวกับการตีตู้นะครับ อันนี้ Sor Electronic นะครับ ช่องเพิ่งเปิดใหม่นะครับ Sor Electronic โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค แค่นี้เองเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ใครที่กำลังมองหาจอ Android อยู่เนาะ ที่จะเล่นเนี่ยครับ เนี่ยลื่นๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมกำลังจะปิดคลิปแล้ว ลองดูสเปคก่อน สเปคที่เขาให้มาเลยนะครับ เอ่อ นี่ เป็นแรมหนึ่งกิกนะครับ รอมสิบหกกิกนะครับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ สามารถเป็น จี พี เอส นำทางได้นะครับ ฟังวิทยุได้ เอ่อ เล่นวิดีโอได้นะครับ เป็นไฟล์ภาพได้ทุกอย่าง นี่ครับ นี่ได้หมดเลย โอเคเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับ จอ Android รุ่น Worldtech นะครับ เก้า นิ้วนะครับ เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ